ก็สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ ต่อจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้รีวิวเป็นเค้กนะครับผมสีเหลืองจาก Amazon นะเค้กนกแก้วนะครับวันนี้ก็นี่ผมไปจัดมาอีกแล้วนะครับสำหรับวัน พุธนะครับผมก็เป็นเค้กสีฟ้านะครับนี่ นี่ครับจะเป็นก้อนเค้กสีฟ้าแบบนี้นะครับผม นี่เลยแล้วก็ ที่ผมซื้อมาก็ ยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันเนี้ยแพ็กเกจเปลี่ยนไปครับนี่ครับถุงใส่ <laughs> เมื่อวานเนี่ยจะเป็นถุงดูดีหน่อยครับวันนี้ก็เป็นถุงใสนะครับผมก็มัด นี่ครับหนังยางไว้แบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมผมมีทั้ง ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นนมสดนะครับผม กินกาแฟไม่ได้ครับก็ กินได้แค่ช็อกโกแลตกับนมสดครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่าครับผมเค้ก สีฟ้านะครับก็ได้มาสองอันนะครับผมนี่ มีสองลายเหมือนกันเดี๋ยวเรามา แกะดูกันดีกว่าครับ มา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 นี่ครับผมเค้กชิ้นแรกนะครับ ก็จะได้เป็นนี่ครับผมเป็น นกแก้วนะครับถือเป็น หิมะอยู่นะผมนี่ ด้านในครับผมนี่ นี่ครับ แล้วก็ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ด้านท้ายฝาเนี่ยมันจะมีตัวเลขกำกับอยู่ครับอย่างเช่นเนี่ยมันเขียนว่าเลขสอง ปิดไปก่อนนะครับผม แกะอีกอันหนึ่งครับ นี่อันนี้เป็น นกแก้วนะครับใส่เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นเหมือนกับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรครับที่มันใช้แบบ เอาไว้แบบรัดผมผู้หญิงครับนี่ติดไว้ด้านบนครับเป็นเขากวางนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับมันได้เขียนไว้เลขสามนะครับผม นี่ แล้วก็ลวดลายด้านหลังครับอีกเช่นเคยผมมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับนี่ น่าจะต่อมาเป็นรูปเลยนะครับไม่รู้ว่า อ่า เมื่อเราเรียงโอ้ย ทุกอันน่าจะต่อเป็นรูปหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ ก็นี่เป็นสีฟ้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา สีเหลืองมาแล้วกันนะครับที่ อ่ารีวิวไปเมื่อวานนะครับผม นี่ผมสีเหลืองสองอัน นี่ครับดูลวดลาย ก็จะมีความแตกต่างกันครับนี่ครับผมจะ เรียงให้ดูแล้วกันนะครับนี่ นี่ครับผมก็ ลวดลายก็ ไม่รู้นะครับ มันจะเรียงกันเป็นรูปหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ต้อง ลองได้ครบครับ แต่ว่า ดูจากรูปร่างเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบ อ่า ประติดประต่ออะไรกันมากมายนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเรียงอันไหนนะครับ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยที่ผมได้บอกไว้นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย สีเหลืองอันเนี้ยมันจะเขียนว่าเลขหนึ่งนะครับผม ส่วน อ่า สีเหลืองอีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเลขสาม คือเลขสามเนี่ยมันจะซ้ำกับ สีฟ้านะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เลขสามเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียงยังไงนะครับผม เพราะว่าเช่นเนี่ยมันหนึ่ง สองใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง มันก็แบบเนี้ย สาม อันนี้มันก็ สามเหมือนกันนะครับ มันก็จะซ้ำแบบเนี้ย เรียงกันปุ๊บ ก็ จะได้แบบนี้เลยครับ ก็ตอนเนี้ยเรา สะสมมาแล้วผมครึ่ง ครึ่งแบบ ครึ่งแบบขนมเค้กเลยนะผมเนี่ย ครึ่งปอนด์ ก็ พรุ่งนี้เนี่ยผมจะเป็นคิวของสีเขียวนะครับผม แต่ว่าสีแดงเนี่ยก่อนหน้านี้ผมไม่ได้นะครับ น่าจะไม่ครบเซตแน่นอนครับ แต่ก็ จะลองหากันดูนะครับผม ใครมีนะผมก็มาคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับ สีแดง ก็ยินดีครับผม ยินดีที่จะ รับมาครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นคิวของสีฟ้านะครับผม นี่ก็น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเค้กสีฟ้านะครับ ก็ คือ อ่าผมลองสังเกตนะผมแต่ละ สีนะครับ มันจะมีตัวที่แบบเป็น signature ของสีนั้นๆนะอย่างเช่นแบบสีเหลืองเนี่ยครับ ก็ จะเป็นนะครับถือเป็น นี่ครับหิมะนะครับผม อ๋อ สีเหลืองนะครับเป็นแบบนี่ครับใส่หมวกแบบนี้ แล้วก็ สีฟ้านะครับผมเนี่ยก็จะเป็นแบบ นี่ผมเป็นแบบ ใส่เป็นเขากวางแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นแบบหิมะเนี่ยครับผมจะซ้ำ อ่าน่าจะมีทุกสีนะครับผมที่ถือหิมะนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ต้องเก็บให้ครบแหละครับ เพราะว่ามันจะได้เรียงเป็นวงกลม มันจะได้สวยนะครับผม อย่างเงี้ยมันก็ไม่เต็มวง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้ รอในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นสีเขียว เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าสีเขียวนะครับจะ เป็นแบบไหนครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมไว้ เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ